สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเพจก็นำเลข เด็กสุรินทร์นะคะมีฝัน ฝันต่องวดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็ ถูกบนล่างเลยนะคะ08 05นะคะก็ เฮทั้งบ้านเลยนะคะก็คือที่เฮทั้งบ้านก็คือพี่สาวแล้วก็ พี่สาวของน้องเขานะคะ ส่วนแม่เขานะคะก็ถูก10 บาท ตัวละ10 บาทแกซื้อหมด40 บาท แกก็ดีใจนะคะงวดนี้ เด็กสุรินทร์มีฝันนะคะก็ ฝันต่องวดนะคะ ฝันได้809แล้วก็831นะคะ แม่เขาบอกว่า น้องนะคะเขาชอบอันนี้เขาชอบเขาบอกแม่เขานะคะเขาชอบ0583แต่เลขความฝันนะคะมีแค่809แล้วก็831นะคะ แต่เลขที่น้องเขาชอบนะคะอันนี้เขาบอกให้เขาชอบเขาให้แม่เขาซื้อให้นะคะ0583ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขความฝันเด็กสุรินทร์ คนมีฝันนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะก็ให้เรานะคะตัดซื้อ2ตัวนะคะให้เล่นบนล่างนะคะ เลขทุกตัวนะคะที่PSนะคะเอามานำเสนอในทางช่องนะคะย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะก็ลองตัดเล่นดูนะคะ เพราะว่าน้องเขาฝันแม่นจริงๆนะคะ สำหรับ ตัวที่น้องเขา บอกแม่เขานะคะคือเลขฝันงวดก่อนนะคะที่มันยังไม่ออกนะคะก็คือ305นะคะ305 3053นะคะ ไม่ไอที่คือตามแค่305นะคะแต่น้อง เขาจับคู่ให้แม่เขาซื้อนะคะ30 03แล้วก็5335นะคะ สำหรับเลข5335นะคะน้องเขาให้แม่เขาจัดตัวละ100นะคะอันนี้ บนล่างเลยนะคะ5335นะคะแม่ น้องเขาให้แม่เขาจัดตัวละ100ให้นะคะ ตัวกันนะคะน้องให้806นะคะ ตัวกันนะคะน้องให้806นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขความฝันเด็กสุรินทร์คนมีฝันนะคะ สำหรับเลข30 30ก็ มีหลายช่องหลายอาจารย์นะคะให้มานะคะ แล้วก็เลข53นะคะก็ไปตรงกับเลข ปู่578นะคะ ให้ เน้นนะคะเป็นเลขที่ปู่578นะคะ เน้นล่างด้วยนะคะ53ปู่บอกว่า ยังไงก็มานะคะสำหรับเลขล่าง53นะคะ ก็ไปตรงกันนะคะ ก็ตรงหลายสำนักนะคะ83นะคะ83ก็ไปชนกับ ปูขุนนะคะ ปูขุนให้เป็นเลขล่างเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เนาะ สำหรับเลข น้องฝันเนาะ809นะคะ เลข0 09นะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ ไปตรงหลายสำนักนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แคป หน้าจอเอาไว้ดูนะคะเพื่อกันพลาดกันลืมเนาะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่แคปไม่เป็นเนาะแม่ๆนะคะ ที่แคปไม่เป็นก็ หาสมุดปากกาจดไว้นะคะ น้องเขา เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ฝันแม่นนะคะพี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีปังๆ ได้เงินเทวดามาใช้กันนะ